สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังคงเป็นบ้านเลเวลสิบอยู่เนาะ ก็ได้อัปเกรดกำแพงไป เยอะมากขึ้นแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย อืม ไม่กี่ต้นก็เยอะอยู่ ก็แต่ก็อัพไปเกินครึ่งแล้วล่ะ ผมใช้ น้ำม่วงนะครับในการอัพนะ ผมจะไม่ได้ใช้ทองนะ เพราะช่วงนี้น้ำม่วงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นอกจากเอาไปวิจัยนะ นี่เดี๋ยวผมขอขุดต้นไม้หน่อย เอาเพชรเพิ่มหน่อยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมวิจัย น้ำยาแช่แข็งขึ้นเลเวลห้านะ อืม ผมก็ใช้ไอเนี่ย ตรงดีลประจำสัปดาห์นะครับ เหรียญโปสโดมไปซื้อน้ำยาวิจัยมาสามขวด แล้วก็บูทลดไปสามวันแล้วล่ะ มันก็เลยวิจัยเสร็จเร็วนะ ปกติน้ำยาแช่แข็งผมอะมันน่าจะเป็นเลเวลเท่าไหร่ เลเวลสามนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็อัพขึ้นเลเวลสี่แล้วก็อัพต่อเลเวลห้าเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ฮีโร่ผมมันยังคงอัปเกรดอยู่เนาะ ก็ช่างว่างตัวหนึ่งนะ ผมเอามาอัปเกรดนี่เลยแล้วกันนะครับ เป็นหอคอยพ่อมดนะอืม ผมก็จะอัพมันให้ตันแหละ วันนี้ยังไม่ตันนะ มันสามารถอัปเกรดได้อีกหนึ่งเลเวลที่เลเวลเก้านะ ก็จะอัพต่อไป ป้อมพลุผมก็ตันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดป้อมอื่นๆต่อไปนะครับ ตอนนี้ บ้านกลางวันมันไม่มีอะไรนะ เป็นฮีโร่ที่อัปเกรดอยู่สามวันสามชั่วโมงนะ กับ วอลลีกนะ มันจะมาอีกหกวันสิบสี่ชั่วโมงนะ ผมน่าจะอัปเกรดฮีโร่ได้อีกอย่างละเวลนะ ตอนนี้อัพขึ้นสามสิบห้าขึ้นสามสิบหกนะ ก็จะ ตอน War League มาผมจะได้ฮีโร่สามสิบเจ็ดนะครับ แล้ว queen ก็จะขายอีกสามเลเวลนะ king เหมือนกันนะ จะขึ้นเลเวลสี่สิบ ดังนั้นผมจะใช้ไอเทมเวทมนต์กับ queen นะครับ ทั้งสามชิ้นก็คือเป็นตำราผู้กล้า แล้วก็ตำราสรรพสิ่ง แล้วก็ตำราผู้กล้าตรงนี้นะใน บัตรทองคำนะ มันจะทำให้ฮีโร่ผมเลเวลสี่สิบ ในไม่นานนี้แหละครับ ช่วง War League น่าจะ War League จบก็สี่สิบแล้วล่ะ แต่ว่าผมน่าจะใช้ตำราผู้กล้าไปก่อนสักหนึ่งเล่มนะ เพราะว่ามันฤดูกาลมันจะจบลงในอีกหกวันนะ ถ้าผมไปรอใช้ตอนนั้นมันอาจจะ หมดเวลาก่อนแล้วมันจะเก็บเข้าคลังผมอัตโนมัตินะ มันจะกลายเป็นเพชรนะ ห้าสิบเม็ดนะ <laughs> ก็อย่าอย่าพลาดนะ เดี๋ยวถ้า queen ผมอัปเกรดเสร็จนะ ผมก็จะ อัปเกรดมันต่อ แล้วก็จะใช้ตำราเวทมนต์อย่างตำราผู้กล้าไปก่อนหนึ่งชิ้นนะ แล้วอีกชิ้นผมจะไปใช้ช่วง War League ละ ประมาณนั้น แผนคร่าวๆตอนนี้นะครับ ตั้งเป็นผังวันนี้ก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้ เกม clan มันมาแล้วนะครับ อืม ผมก็ยังไม่รู้นะว่ารางวัลมันมีอะไรนะ เดี๋ยวมันจะมาดูตอนนี้แหละ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมกันแล้ว อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ แล้วก็กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้าอยากให้ผมมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็สนับสนุนหน่อยนะ กดถูกใจก็กดติดตามหน่อยครับ ขอบคุณมากนะ อ่า ตอนนี้ clan ผมก็ทำไปได้ สามหมื่น กว่านะ ก็ขยันกันเหลือเกินนะ ผมทำมาได้ห้าร้อยห้าสิบสำหรับ ไอ ดี นี้นะ อ่า เดี๋ยวผมช่วงนี้น่าจะยังไม่ได้ทำเกม clan นะ ดังนั้นผมจะขุดทิ้งนะ อันที่มันทำยากนะ ก็ขุดทิ้งไปนะ มันจะได้อ่า spawn quest ใหม่ขึ้นมานะ ก็เป็นการช่วยเพื่อนใน clan นะ เผื่อจะได้ quest ที่มันง่ายขึ้นนะ ก็อย่าลืมใครอาจจะไม่ว่างหรือแบบกำลังจะนอนกำลังจะออกไปข้างนอกก็เนี่ย กด เริ่มมาแล้วขุดทิ้งไปนะ มันจะมีเวลาอีกสิบนาทีเราถึงจะเข้ามาเลือกอีเวนต์ quest ใหม่ได้ประมาณนั้นนะ รางวัลมันเป็นหกขั้นนะครับ เดือนนี้ก็อาจจะไม่เหนื่อยนะ ต้องทำแค่ สี่พัน แต้มนะ เดือนที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต้องทำถึง ห้าพัน เลยนะครับ อ่า ก็ถ้าใครที่อาจจะทำไม่ครบถึง สี่พัน ก็จะได้ของรางวัลแค่ขั้นละหนึ่งชิ้นนะ แต่ถ้าใครทำครบจะได้ของรางวัลขั้นละหนึ่งชิ้นบวกกับอีกหนึ่งชิ้นที่เราเลือกได้ในขั้นไหนก็ได้นั่นเองนะ จะได้ของรางวัลทั้งหมดเจ็ดชิ้นสำหรับใครที่ทำครบ สี่พัน นั่นเอง อ่า ตอนนี้ถ้าขั้นแรกนะผมก็น่าจะเอาเพชรนะครับ ยี่สิบ เม็ด ขั้นที่สองผมจะเลือกเป็น อ่า น้ำยาพลังก็ได้นะ หรือน้ำยาหอนาฬิกาก็ได้ แล้วแต่เพื่อนเลือกเอาเลยนะ จะใช้อะไรนะ แต่ส่วนใหญ่ผมเอามาขายเป็นเพชรอยู่ดีแหละ ก็ได้เพชรมาอีกสิบเม็ดนะ ส่วนขั้นที่สามมันมีเพชรสี่สิบเม็ด ซึ่งได้เยอะนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ผมจะเอาน้ำยาวิจัยนะมาวิจัยทหารนะครับ มันจะลดเวลาไปหนึ่งวันนั่นเอง แต่ถ้าใครอาจจะทหารตันแล้ว อ่า อาจจะไปเอานี่ก็ได้นะ สำหรับเพชรสี่สิบเม็ดนะครับ ไอ้ตำไอ้เนี่ยค้อน ไอ้ไม่ใช่ค้อนนะ ขออภัยแหวนกำแพงอย่าไปเอานะครับ เพราะว่ามันจะขายได้เพชรแค่ ชิ้นละห้าเม็ดนะ สี่ชิ้นได้จะได้แค่ยี่สิบเม็ดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ขั้นต่อมาก็แนะนำเป็นไอ้นี่นะ พวกแห่งสิ่งกีดขวางนะครับ เอาไปย้ายต้นไม้หรือว่าเอาไปขายเป็นเพชรได้นะ ขายได้ห้าสิบเม็ดเลยนะสำหรับพวกนะครับ แล้วก็ขั้นที่ห้าก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกเสียจากนี่นะครับ น้ำยาช่างก่อสร้างนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาที่ หาได้จากอีเวนต์เท่านั้นนะครับ มันจะไม่ได้จากการซื้อด้วยเหรียญปล้นสะดมหรือใช้ อะไรซื้อนะ ถึงจะใช้เพชรซื้อก็ได้ก็จริงนะ มันแพงมากนะดูนะครับ <laughs> สองร้อยแปดสิบห้าเม็ดนะ หรือเราจะใช้เหรียญวอลลิกซื้อก็มันผมว่ามันแพงอยู่ดีนะ สามสิบเหรียญนะ เอามาซื้อพวกค้อนไปเลยดีกว่านะครับ ดังนั้นขั้นที่ผมแนะนำอ่าขั้นที่รองสุดท้ายให้เอาเป็นน้ำยาช่างก่อสร้างนะ เพราะได้มาถึงสองขวดเลยนะครับ ก็ลดเวลาไปได้ถึงสิบวัน อ่า ไม่ใช่สิบวัน พูดผิดอีกแล้วนะ สิบชั่วโมงต่อหนึ่งขวดนะ กับช่างทั้งหมดนะ ถ้ามีช่างหกหลังทำงานพร้อมกันก็จะลดไปหลังละสิบชั่วโมงก็กลายเป็นหกสิบชั่วโมงเลยนะครับ สองสามวันเลยแหละ อืม สอง สองวันกว่าๆนะ สองขวดก็หกสิบ สองขวดก็ร้อยยี่สิบชั่วโมงนะ นานหลายวันอยู่นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็แนะนำเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นตำรา การต่อสู้นะ สำหรับใครที่อ่าทหาร ยังไม่ตันนะ ผมก็แต่ส่วนใหญ่ผมอยากได้ตำราผู้กล้ามากกว่านะครับ หลายๆคนผมคิดว่าอาจจะคิดเหมือนกันนะ แต่ว่าตำราการต่อสู้มันก็ดีสำหรับบ้านที่เขาข้ามบ้านนะ ผมก็มี ไอ ดี ข้ามบ้านอยู่ ตำราการต่อสู้ก็แจ๋วเหมือนกันนะ เพราะว่าอัปเกรดทหารหลังๆนี่ใช้เวลานานมากนะ สิบกว่าวันเลยนะครับ <laughs> ก็ถ้าแต่ถ้าใครทหารตันแล้วผมก็แนะนำเป็นเอาเพชรร้อยเม็ดแทนนะครับ สำหรับขั้นนี้นะ แล้วถ้าชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมน่าจะเอาเป็นอะไร น่าจะเอาเป็นรูนทองคำช่างก่อสร้างแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ ไอ ดี นี้ผมมันช่างหลังที่หกยังไม่ได้นะ ผมก็จะเอารูนช่างอ่ะ อ่า รูนทองคำอ่ะ เอามาบูตนะครับ ให้มันอัปเกรดป้อมเทสลานี่ให้มันตันเร็วๆนะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ อืม เพราะว่าตอนนี้ผมข้ามบ้านขึ้นมาจนคลังเก็บผมมันอัพ สุดนะ มันจะจุได้สูงสุด ห้า ล้านนะ ผมจะมาใช้ให้มันเกือบหมดนะ แล้วมากดรูนทีเดียวนะ จะได้ ห้า ล้านหยดเลยนะครับ ห้า ล้านทองคำเลยนะครับ สำหรับทองคำบ้านกลางคืนนะ ประมาณนั้น หรือว่าถ้าใครอาจจะไม่ได้เอารูนนะ ก็อาจจะเอามาเอารูนน้ำม่วงก็ได้ของของของบ้านกลางวันนะ ถ้าใครอาจจะปล้นไม่เก่งนะ หรือว่าเป็นบ้านที่สูงแล้วบางทีมันล้น สิบ กว่าล้านนะ อืม ก็แต่ผมแนะนำเป็นรูนบ้านกลางคืนแล้วกันนะ ถ้าสำหรับใครที่ยังบ้านกลางคืนยังหาช่างหลังที่หกไม่ได้ ก็นั่นแหละครับ รูนนี้ดีละ แล้วก็ บ้านกลางคืนผม วันนี้ยังไม่ได้ปล้นนะ ปล้นไปแค่รอบเดียวนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมาปล้นนอกรอบนะ ผมจะมารอ อ่ารับ quest ที่มันเป็น quest บ้านกลางคืนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปล้นตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมทำอะไรอยู่สำหรับบ้านกลางคืนนะ ผมได้อัปเกรดรถ เครื่องจักรนะครับไปในเนี้ยนะ ขึ้นไปเป็นเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะ แล้วอีกขั้นหนึ่งก็จะกลายเป็นเลเวลตันนะสำหรับเงื่อนไขที่เราจะปลดล็อกไอช่างหลังที่หกนะ ตอนนี้ผมทำเงื่อนไขเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะ ก็คือเตรียมสิ่งก่อสร้างทั้งสามอย่างของบ้านกลางวันนะ ก็คืออะไรบ้างนะครับ ก็คือนี่นะ ป้อมปืนครกอ่าเป็นสามลำกล้อง แล้วก็ป้อมธนูอยู่ไหนอืมเปลี่ยนแปลนก่อนหาไม่เจอนะครับ ป้อมธนูก็อันนี้นะ อันนี้เป็นป้อมปืนปกตินะ นี่มันสามารถปรับได้นะ แล้วก็ป้อมธนูนะ ป้อมธนูก็อันนี้นะ ปรับได้ก็เรียบร้อยตามเงื่อนไขที่เขาต้องการนะหนึ่งอันสำเร็จไปแล้ว อันที่สองที่จะสำเร็จตามมาก็คือการวิจัยเจ้านี่นะ ขึ้นเลเวลสิบแปดนะครับ แล้วก็ขั้นที่สามก็คือจะต้องอัปเกรดเทสลาเป็นเลเวลเก้าที่เลเวลสูงสุดนะ ก็เลยต้องข้ามบ้านขึ้นมาเป็นถึงบ้านเลเวลเก้านะ การข้ามบ้านขึ้นมาก็ดีนะ เพราะว่าเราอัปเกรดอ่า เหมืองทองคำกับ แท่นขุดน้ำม่วงนะครับ จนมันตันนะ มันจะได้อืมเก็บต่อวันได้เยอะมากนะ ประมาณ สองสาม แสนเลยนะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ สองแสน กว่าแหละต่อวันนะ เท่ากับเราปล้นสามรอบเลยนะ สำหรับถ้วยประมาณ สองพัน กว่านะ เพราะว่าปล้นสามรอบประมาณ สามแสน ประมาณนั้นนะ ก็ห่างกันไม่มากสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ว่างปล้น การที่เราอัพข้ามขึ้นมาแล้วอัปเกรดเนี่ย พวกแท่นขุดจนตันเนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ อืม ประมาณนั้น แต่ถ้าใคร อ่าว่างปล้นแล้วก็เก็บไปด้วยพร้อมกันก็ยิ่งแจ๋วไปเลยนะ เพราะว่าบ้านกลางคืนอ่ะถ้วยมัน อ่าบ้านมันข้ามขึ้นมามันไม่ได้วัดจากบ้านนะ มันวัดจากถ้วย ถ้าถ้วยเราอยู่เท่าไหน จะเจอบ้านที่เขาถ้วยเท่านั้น อาจจะเจอบ้านเก้าตัน หรือว่าเจอบ้าน เล็กๆที่มันดันถ้วยขึ้นมานะ <laughs> ก็โจมตีกันไปนะ ตอนนี้ช่างผมมันว่างอยู่เนาะ แล้วก็ทรัพยากรไม่พอเอง ผมก็เลยยังอัปเกรดนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมรอเก็บทรัพยากรให้มันครบแหละ แล้วค่อยมาอัปเกรดนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะโจมตีวอลนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ยังคงใช้เป็นสูตรเดิมนะ ไม่มีฮีโร่นะ ก็จะโจมตีตรงหลังเหมือนเดิมนะครับ อืม หลังนี้ผมเป็นหลังที่สิบหกนะ ก็ดาบแรกก็โจมตีตรงหลังนะ หลังที่สิบหกเหมือนกัน เป็น อ่า ชื่อ Dragon Slayer นะครับ ก็จะเข้าทางด้านไหนนะเขาปราสาท clan อยู่ตรงนี้ก็มีทหารเฝ้า clan อยู่ ยี่สิบ ตัวนะ น่าจะเป็นมังกรหรือเปล่านะครับ อืม แล้วก็ผมน่าจะเข้าทางด้านซ้ายแล้วกันนะ ยิงเข้าไปให้มันทำลายป้อม ไอ Inferno นะ ไม่รู้ว่า อาจจะไม่โดนป้อม Inferno นะแต่ผมเข้าทางซ้ายให้มันยิงโดน Inferno กับ X-Bow ไปพร้อมกันก็ได้นะ โอเค ลงไป Golem นำไปนะ ลดไปแล้วก็ P.E.K.K.A นำไป ตามด้วยพ่อมดฝั่งละสามตัว ตามด้วยปลาหิน แล้วเดี๋ยวพ่อมด ชุดที่เหลือผมจะยังไม่ลงนะ ลง Valkyrie ที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอปราสาท clan มันออกมาก่อนแล้วกัน โอเค ผมจะลงพ่อมดชุดที่เหลือเข้าไปข้างในนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราลงเร็วมันอาจจะโดนระเบิดลูกใหญ่นะ ลง Valkyrie เข้าไปนี่เป็นมังกร จริงๆด้วยนะ โอเค โอ้พ่อมดโดนระเบิดไป <laughs> แช่ไปที่มังกรหน่อย มีพ่อมดเหลือไหมโอเคยังมีอยู่นะครับ นี่ผมก็ลงช้าแล้วนะ แต่ความจริงช้ากว่านี้หน่อยก็ได้นะ เพราะบางทีอาจจะพอมดมันโดนระเบิดลูกใหญ่มันตายเลยนะครับ น้ำยาฮิวฮิวมันไม่ไหวนะ หายไปเลย เพราะว่าถ้าเราไม่มีฮีโร่นะ ไม่มี queen นะครับ อืมทหารที่เราจะเอามาเล่น สำหรับสูตรนี้ที่จะกำจัดทหารเฝ้า clan ที่เป็นสายอากาศได้ก็มีแค่พ่อมดที่ผมเตรียมมานะ ตามที่ผมเตรียมมาน่าสิบกว่าตัวหรือเปล่าจำไม่ได้นะ มันก็ใช้ได้นะ มันสามารถกำจัดทหาร clan ได้ แล้วก็ถ้ามีทหาร clan ออกมาก็ตามที่ผมลงอะ ลงน้ำยาพิษ slow ไปนะ แล้วก็ลงน้ำยาแช่แช่ไปนะ เราเอาน้ำยาแช่มันสามขวดนะ นี่ผมไม่ได้ใช้น้ำยาแช่อีกขวดด้วยนะสำหรับแต่นี้มัน เป็นบ้านที่เพิ่งขึ้นนะสำหรับบ้านสิบ มันก็อาจจะเป็นบ้าน เก้าจุดห้า ที่มีป้อม Inferno นั่นเองนะครับ มันก็เลยเนี่ย โจมตีไม่ยากสำหรับสูตรนี้ก็ถ้าเจอบ้านไม่แข็งบ้านไม่ตันนะ โอกาสสามดาวมีมีอยู่มากพอสมควรนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเจอบ้านตันยังอย่างน้อยเราได้สองดาวแน่นอนนะ มันก็เป็นการไม่ถ่วงถ่วง clan นะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องอ่าปล่อยฮีโร่ว่างไว้นะ เราอัปเกรดแล้วเดี๋ยวเราเราไปรอจัดหนักจัดเต็มตอน War League นะ เพราะ War League อ่ะผมจะ งดอัปเกรดฮีโร่นะ ก็ประกาศให้ทุกคนใน clan ทราบกันแล้วนะ ก็คือเนี่ยอีกเจ็ดวันนะ War League จะมาแต่ผมประกาศตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะ ก็ผมคัดคนลงจากถ้วยยี่สิบเจ็ดอันดับแรกนะที่ถ้วยเยอะสุดใน clan นะ เพราะว่าผมจะเหลือที่ไว้ให้ดีผมสาม ไอ ดี นะ ก็ถ้า ไอ ดี ไหนของผมมันขึ้นไปเกินยี่สิบเจ็ดอันดับแรก อันดับต่อมาก็จะได้ลงนะครับสำหรับ clan ผม แล้วก็ อืม การตีนะก็ ก็คือให้ดันถ้วยขึ้นไปเลยแหละ ถ้าใครอยากลงนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะคัดคนลงจากอะไรนะ ก็เน้นที่ถ้วยเยอะที่สุดแล้วกันนะครับ มันก็เป็นการฝึกฝีมือด้วยนะ ถ้าเราดันถ้วยขึ้นมาอย่างน้อยเราก็จะตีเก่งขึ้น พอสมควรนะครับ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ใครที่อยู่ ยี่สิบเจ็ด อันดับแรกนะ ตอน War League ผมให้งดอัพฮีโร่นะ แต่เกมนี้เป็นอะไรนะคำว่างดก็เซ็นเซอร์นะ ก็แปลกดีนะ งดอัพฮีโร่แล้วครับ แล้วก็ช่วงนี้อัพได้เต็มที่นะ ช่วงที่เป็น war ปกตินะครับ แล้วก็โบนัสจะให้คนที่ตีได้ดาวเยอะสุดตามลำดับนะ กับ ไอ ดี บ้านข้ามผมหนึ่ง ไอ ดี ประมาณนั้นนะสำหรับ War League นะ อืม แล้วก็เดี๋ยวผมไปโจมตีอีกรอบนะ ขอดูก่อนว่ามีหลังไหนผมจะไปซ้ำได้บ้าง อ่า เหมือนจะไม่มีแล้วหรือเปล่านะ มีหลังนี้หลังที่สิบเอ็ดนะ เป็นบ้านเลเวลสิบ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้สามดาว ผมเคยโจมตีแปลนนี้ละ แล้วก็เป็นแปลนที่ตันนะ ก็ <laughs> มันกว้างเกินไปหน่อยนะครับ ทหารมัน อ่า ตายหมด แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็เกือบสามดาวแหละ แต่ไม่สามนะ ก็ยังไม่เอาแล้วกัน มันเป็นแปลนยอดนิยมนะ เคยไปโจมตีอ่าตอนปล้นมาแล้วล่ะ แล้วก็เป็นมีบ้านหลังที่ยี่สิบสี่เขายังไม่ได้มาตีนะ ก็ยังไม่เข้ากดแปดชั่วโมงสุดท้ายก็ไปแย่งไม่ได้นะ ถ้าแย่งก็โดนเตะนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปปล้นแล้วกัน ตอนนี้ก็เน้นปล้นหาพวกน้ำดำทองกับน้ำม่วงนะครับ ก็อาจจะโจมตีจากบ้านเลเวลสิบ เท่าเรานะ หรือว่าบ้านเลเวลสิบเอ็ดก็ได้นะ ถ้าเจอทรัพยากรที่มันมหาศาลนะก็จัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ แจกทหารให้เพื่อนด้วยแล้วกัน ก็มีทหารที่ผมเล่นแหละ ก็แจกไป ถ้าตัวไหนไม่ได้เล่นก็อาจจะไม่ได้แจกนะ <laughs> มาปั๊มแจกครับบางทีอาจจะไม่ได้ปล้นนะครับ เพราะว่าทรัพยากรยังไม่ล้นนะ ถ้าช่วงไหนทรัพยากรล้นนะอาจจะมาช่วยปั๊มแจกนะ ก็อาจจะต้องช่วยกันในแคนนะ แจกคนเดียวก็เหนื่อยนะครับ โอเคผม แจกไอ้นี่ อ่าเยติรถรถเลือดอะไรแจกไว้หมดเลย อืมขอรถมา ขอไม่ระบุก็แจกไป เอารถท่อนซุงไปเลย รถท่อนซุงผม ไอ ดี นี้ตันแค่รถท่อนซุงนะ มี ไอ ดี บ้านสิบอ่าสิบสองแหละกำลังอัปเกรดเป็นไอ้พวก รถ อะไรล่ะ เป็น เรือเหาะนะ เป็นบัตเทิลบริมหรือเปล่า อืม อันที่สองเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยตันแล้วนะ เรียกว่าสามแล้วสำหรับอีก ไอ ดี นึงอะ แคนผมสามารถขอได้นะ ถ้าใครอยู่ในแคน ส่งไปก็เป็นเลเวลสี่นะ เพราะว่าอัพขึ้นเลเวลสามนะ แคนผมมันอัปเกรดทหารขึ้นได้หนึ่งเลเวลนะ อ่า ไม่มียักษ์ก็ไม่เป็นไรนะ เราไปบุกสูตรนี้ไปเลย อืม ตอนนี้ทรัพยากรผมน้ำดำค่อนข้างที่จะล้นแล้วเนาะ ก็ผมอาจจะต้องหาทองคำนะครับ เอามาอัปเกรดป้อมนะ เพราะว่าน้ำม่วงไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็หาต่อไปนะ อันนี้ถ้วยผมมันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะเจอบ้านโจรเยอะนะ เพราะว่าเขาเป็นบ้านที่ดันถ้วยเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา ก็คืออัปเกรดป้อมตลอดต่อเนื่องนะ มันจะไม่เจอบ้านร้างนะ ก็จะเลยเจอจนๆ ถ้าใครอาจจะ อืม ไม่อยากปล้นยากๆนะ อยากเจอบ้านรวยไวๆก็ลดถ้วยไปหน่อย ประมาณ สองพัน ก็ได้นะครับ ผมคิดว่านะ กำลังดีนะ ถ้าประมาณ สองพัน นะ ลองลดดูอะ ถ้ามันเจอบ้านเริ่มเจอบ้านร้างบ่อยก็นั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากฝึกฝีมือก็ดันถ้วยขึ้นมานะ ก็สลับไปนะ ช่วงไหนที่อาจจะทรัพยากรขาดแคลนก็ลดถ้วยลงไปนะ โจมตีแบบไม่เอาดาวก็ได้ โจมตีบ้านสักบ้านแล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็เอาแค่พวกน้ำดำนะ แล้วก็ออกประมาณนั้น ไม่เจอรวยเลยฮะ อืม นี่สี่หมื่นด้วย <laughs> สภาพนะครับ ได้น้อยเหลือเกิน อ่า อันนี้สี่แสน แต่มันเป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะ น่าจะ ไม่ค่อยได้อะไรหรือเปล่า โอเค ผมเข้าอันนี้แล้วกัน มัน เออ ไม่ได้อยู่ดีนะ น้ำดำอยู่ชั้นลึกไปหน่อย ผมจะเจาะน้ำดำนะ แต่ว่าทหารเรามันอาจจะ เจาะไม่ผ่านนะ เพราะว่าบ้านสิบเอ็ดมันมีป้อมนกนะครับ ป้อมอินทรีนะ อืมอันนี้บ้านสิบโอเคแจ๋วนะครับ เป็นสี่แสน สี่แสนกับสองพันห้านะ ผมสี่ สี่ห้าแสนผมเอาเลยนะครับสำหรับบ้านสิบ อ่า เพราะว่าบางทีเราไม่ต้องหานานนะ ความจริงผมเข้า โอเค เข้าอันนี้แหละ ถ้ามีทหารเฝ้าแคลนนี่อาจจะเข้าซ้ายนี่อาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ากว่าที่ อ่ารถหรือทหารเรามันจะเข้าไป ล่อทหารแคลนออกมาก็นานนิดนึงนะ โอเค ลงปลาหินไป ก็ตามสูตรที่เราโจมตีวอลนะ น่าจะไม่มีทหารเฝ้าแคลนหรือเปล่า นี่ผมจะยังไม่ลงพ่อมดชุด อีกห้าตัวชุดหลักที่จะกำจัดทหารแคลนนะ โอเคลงไป เพราะว่าผมกลัวมันจะไปโดนกับดักระเบิดข้างในไง เดี๋ยวมันจะหายตาย เจอลูกเล็กนะ แล้วก็เดี๋ยวผมลงฮิวไปหน่อยนะ ดักหน้าไว้หน่อย นี่ฮิวพ่อมดแล้วขึ้นมาหน่อย โอเค ลงน้ำยาม่วงของบ้านไป น้ำยาม่วงกับฮิวผมเอามาสองอย่างละสองขวดนะครับ ก็เลือกใช้เอานะ จะใช้ตอนไหนส่วนใหญ่ก็ยาม่วงก็ขวดแรกก็ใช้ตรงทหารแคลนนะนะกำจัดทหารเฝ้าแคลนประมาณนั้น อ่า ลงไม่แม่นนะครับ ผม โลภไปหน่อยนะ จะลงให้มันครอบคลุมสี่ป้อม แต่ <laughs> อาณาเขตรัศมีของน้ำยาแช่แข็งมันค่อนข้างแคบนะ มันไม่กว้างเท่าไหร่นะ โอเค มีน้ำยาแช่แข็งเหล็กสองขวด ผมอาจจะไม่ได้ใช้ขวดที่สามนะ ไอ้ขวดที่ขอจากในแคลนนะ อ่า ผมปิดไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ที่ขอในแคลนนะ ไม่อยากรบกวนเพื่อนมากนะ แต่ถ้าไปตีวอลผมจะใช้อยู่นะ แต่เมื่อกี้ไอ้ตีวอลรอบเมื่อกี้มัน มันสามดาวแน่นอนเนี่ย ก็เลยไม่ได้ใช้นะ ถ้าเลยเยอะ โอเค จบเลยแล้วกันนะครับ มันไม่สามดาวอยู่แล้วละ แต่อย่างน้อยมันโอกาสสองดาวมาแน่นอนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเรา อ่า ลงไม่ลงไอ้พ่อมดไปโดนระเบิดลูกใหญ่ตายหมดก่อนนะครับ ระวังกันด้วยสำหรับส่วนนี้นะ โอเค ตอนนี้น้ำยา อ่า น้ำดำผมมีแสนแปดนะ อีกประมาณหมื่นกว่าๆก็ อ่า จะลดแล้วล่ะ แล้วก็ทหาร Archer Queen กับ Barbarian King ผมยังไม่ตันเร็วๆนี้นะ ก็เลย อาจจะปล้นทองคำไปก่อนนะ ประมาณนั้น เนี่ยลดถ้วยลงไปหน่อยนะ ตอนนี้ผม โอ้โห ถ้วย สองพันหกร้อย แล้วนะ มันลงไปเหลือลีกคิตตันก็ได้นะครับ ไอ้ลีกม่วงเนี่ย สองพัน ลีก สองพัน หรือลงไปถึงลีกทองคำเลยก็ยิ่งเจอบ้านร้างแบบมหาศาลนะ ถ้าใครอาจจะกำลังเพิ่งขึ้นบ้านนะ แล้วต้องการหาทรัพยากรนะ เออ แต่มันอาจจะเจอบ้านที่ไม่แข็งนะ ถ้าใครอยากจะปล้นไปด้วย แล้วก็ฝึกฝีมือไปด้วย ก็อยู่ถ้วยแบบผมก็ได้นะ โจมตีไปนิดๆหน่อยๆนะ ได้ทองคำได้น้ำม่วงมา ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะ หานานสักนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ่ายสามโมงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ